แล้วที่มึงมามันถูกถูกจริงไหมเนี่ย
รู้
มึงรู้ได้ไง
กูไม่รู้เฮียสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับโหเราเราเจนอยู่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหแต่ละที
เออ เออ ที่อย่างสูงเลยอะตรงเนี้ย
ถ้าเจนอยู่แต่ละที่มันนอนโดดไหมกัปตันโอเค
เฮียกูชอบแบบว่าอย่างนี้มากเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะ
เอาดีๆเอาเอาดีๆเอาดี
เฮ้ยเห็นปะเฮ้ยเกมมันดีเกมมันดีนี่ว่าเกมเกมหนึ่งอะอะไรดีออฟเลเรโรเวอร์นั่นแหละ
แบบว่าลูกลูกเล่นชีค่อนข้างจะเยอะนะ
แล้วแล้วเกมนั้นลูกเล่นไม่เยอะ
โอ้เยอะมาก
ครับแล้วครับ
โอ้เรื่อยๆคนมาแล้วเรื่อยๆคนมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับเผยก่อนนะพวกมึงรออยู่ข้างบนเลย
หาทางขึ้นอยู่อะไรอ่ะเฮ้ยมึงมึงรับ quest ได้เหรอกูกูต้องไปกดดูมัดไปน่ะ
เออนั่นดิ
มันต้องมีคนหนึ่งดิ
ก็
เออเวงต้าเราต้าเราอยู่ข้างบนต้า
ก็มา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  let's go
เฮ้ยเชียเจ็บ
เอ้าแล้วมันกระโดดลงงั้นเจ็บดิเฮีย
กล้วยกิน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 ส้มร้านดีบัฟ
ทีตาย เออ
ตายอยู่ไหนอะไปดิ
Do you have business with me? Yeah.
เราคุยไปแล้วเราจะ skip skip คุยขึ้นแล้วคุยขึ้นแล้วนี่นี่มานี่มานี่
เอา
ไอสัตว์
เรา mark ไปแล้วใช่ไหมต้อง mark ใหม่ไปนะ mark ใหม่ mark ใหม่
ทุกอย่างใหม่หมดเลย
จำได้อยู่ประมาณช่วงนี่อยู่ใกล้ๆไว้อยู่ใกล้ๆมันอยู่ตรง
ใครยังไม่เข้าเรือ
hollow กับนี่มันก็อยู่ประมาณกึ่งกลางมันก็อยู่ประมาณประมาณช่วงนี้แหละเออกึ่งกลางกัปตันกัปตันเดินไปที่ เอ็น ดับเบิลยู นะ เอ็น ดับเบิลยู ตรง เอ็น ดับเบิลยู ยาวเลยเสื้อก็ตกถึงเลยอยู่ใกล้ๆ
ไม่ไม่เราเรายังเรายังไม่ได้นั่งสื่อเลยนะพวกมึง
เอาวะ
รอรอลูกเรือ รอลูกเรือ
ไข่มันจะรอไข่มันอยู่แค่นี้
จะบอกนะว่า
อ๋อ
เอาเนี่ยมาแล้วแป๊บนึงนะคุณก็ปฏิบัติตามโอเค
อันนี้มาแล้ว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 
เราจะไม่อ่านเพราะเราอ่านไปแล้วสามรอบแล้ว
ตอนเวลาออกเดินทางแล้วลูกเรือของข้า
ตันตันเดินเรือไปที่ เอ็น ดับเบิลยู นะแต่เฉียงมาทางทิศ N หน่อยเฉียงมาทิศเหนือหน่อย
ไปเลย
นี่เราต้องไปฝั่ง
ไปถอนสมอไป ดึงสมอขึ้น
นี่ เรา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 เดินตรงไปข้างหน้าเลยกัปตัน
โอเค
เดี๋ยวการเรือไปก่อน
แรงเลย
ฝั่งนี้ก็ได้
จะระเบิดอีกไหม ไม่ได้
ฝั่งนี้
โอเคโอเคโอเค
ไปกลางไม่ถอนสมอนะ
ไอ้ไอ้ที่กัปตันไม่แดกแรงเพื่อนไม่ช่วยกูเลย
<laughs>
อ๋อเดินทาง ไม่ใช่อันนี้เด้อเอาไอ้ตกกูตกเรือ
เออสมอสมอสมอ
ไอ้เวร
ไอ้กูตกเรืออุ้ยที่เกือบตาย
กูตกเรือกัปตันกัปตันถึงเรือก่อนกัปตัน กัปตัน
เฮ้ยปล่อยปล่อย
โอ้ยอีกแล้วไอ้เวรเอ้ย
รีบวิ่งขึ้นมา
ช่วยไม่ทันว่ะ ไอ้เวรเอ้
ไอ้ต้า
ย
โอ้ยเรื่องกูจะหมดเออ
กินกล้วยกินกล้วย
ช่วยก็ต้องแดกเพื่อนก็ต้องช่วยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่เอ้ยจอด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 เลยจอดเลยจอดเลย
มีเหี้ยวิ่งมีเหี้ยเลยกับตอน
อ๋อเห็นแล้ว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 เห็นเส้นทางละ
ใช่ปะกัปตันที่มันเขียวๆอ่ะใช่ปะ
อ๋อขวามือนี่เหรอขวาขวามือนี่เหรอ
เออ
เออขวามือนี่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กัปตันหน้าที่ของกัปตันแล้ว
โห
ใช้ผมเป็นประโยชน์กัปตัน
มึง
ใช้ผมไม่เป็นประโยชน์
มึงเห็นมึงเห็น มึงเห็นสีน้ำปะมึงเห็นสีน้ำปะโคตรน่า
เออ
กูเห็นแล้ว
กลัวเลยอะ
โคตรน่ากลัวอันใช้ผมเป็นประโยชน์ ไปเลยกัปตัน
ไปเลย เอาจุดเลยต้า
หยุดเลยต้า
ตัด
เดี๋ยวข้าไปก่อน
ไม่ได้
พร้อมแล้ว
ไปด้วยมามามา
ไอ้เหี้ยแม่งจัด
สุดยอด
ไปใต้เดี๋ยวกู
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สุดยอดคู่หู
รอเดี๋ยวกูรอไปเรือเดี๋ยวกูรอ
เฮ้ย
เฮียแม่นจ้าแม่นจ้า
โห เฮ้ย น้ำแบบว่ามืดมากเลยว่ะเพื่อน แบบว่า
นั่นแหละ
แล้วไงต่อ โอ้ยตก
กัปตันเจอเรือเรือจมเจอเจอเรือเจอเรือกัปตันอยู่นี่
แล้ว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 
เรือใต้น้ำกัปตันเห็นผมปะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ชิบหาย
แล้ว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 
เดี๋ยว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 อะไรอ่ะ
ชิบหาย ชิบ
ไอ้ตา
ไอ้ซ่า
วิดน้ำก่อนวิดน้ำก่อนวิดน้ำก่อน ไอ้ตาไอ้ไอ้ตามึงอันนี้เลยไอ้อันนั้นอะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
มันต้องไปหาสมบัติใต้นะแต่ไม่รู้ว่าอยู่ไหนอะ
เฮ้ยกูเจอของ กูเจอของแล้ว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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ในห้องกัปตัน กูเก็บมาแล้ว ชิบหาย
เฮ้ย
อืมอืม
ชิบหายชิบหายกูติดกู
อืม
ไปได้หน้า
ติดกูติด
อืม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 
หนังสือได้หน้าหนังสือเพิ่มได้หน้าหนังสือเพิ่ม ข้อสมอลงท้ายด้วยเทค ใต้ของ Discovery ไหลกัปตันขึ้นบอก
บนเส้นทางแห่งตำนาน เกาะในทะเลแห่งโจรสลัดเกาะในทะเลแห่งโจรสลัดกูว่ามันต้องมีชื่อ โจรโจรทะเลแห่งโจรสลัดมีปะเออทำปลารอแล้ว ไม่ใช่หน้าที่กูครับหน้าที่กูเป็นพ่อครัว
โหเสียงทำอาหารแบบว่าซีรีนมากเลยอะ
เอ้าไอ้เชี่ย
ไปก่อนไหนมากับตัน
มาร์กไว้แล้ว
โอ้ย หวานเจี๊ยบ ไม่ต้องเลี้ยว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 
โอเคโอเค
ดับบิวเหรอ
เกาะเล็กๆถึงแล้วถึงแล้วข้างหน้าใช่ถึงแล้ว
ของข้างหน้านี้ใช่ไหม เดี๋ยวใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วกูก่อน
ถึงแล้ว
โอเค ใครจะไปเดี๋ยวยิงให้
พลทหารต้า จัดการเพื่อน
ไป
จัดการจัดการ
อ้อ
<laughs> จัดการ เอ้า
ถึงพอดี
เฮ้ยเออมึงไปมึงไปมึงไปต้ากูอยากยิงกูอยากยิง
เลย เลย เลยไปไกลมาก
เดี๋ยวไอ้เหี้ยมันอยู่กับสูงอยู่
ไอ้ต้าไปเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง มึงวันจุดตัวเองดิ
เอ้ยมันมันมันมีไฟนะระวังด้วยเหมือนจะมีคนอยู่อ่ะ
สูงหน่อยสูงหน่อยสูงหน่อย
เดี๋ยวไป sniper ให้แป๊บนึง
ชิวชิวชิว
อ่ะพอดีเป๊ะ เอาว่ายน้ำมาแล้วเพื่อน
ใครบอกกูจะว่ายไป กูว่ายไปอะไร
มันยังไม่มา
มีผีมีผี
กล้ากล้าแบกแบกปืนใหญ่ไปดิ
โอ้โห
มีผีมีผีนะ
เฮ้ยมีมีถ้ำเหรอ อ๋อไม่ใช่ จิบจะ
มีโครงกระดูก
เฮ้ยเชี่ยกูขอเปิด โอ้โห
ไม่มีดีแบบนี้
มาดิ บรรจุกระสุน มาดิ เออ
<laughs> ปืนพกสไนลูกซอง กินเหล้าเหรอกินเหล้าเหรอกินเหล้าเหรอ
เออมาดิ
หาแม่มึงเหรอ
มันศูนย์หมดวะชิบหายละ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด อยู่ไหนอยู่ไหน
เขาหมู่อ่ะ
โอเคแตก เฮ้ยเชี่ยอะไรโคตรสวย
กะโหลกกะโหลก ใครใครเป็นคนเก็บต้าต้าเป็นคนเก็บไหม
อ่ะเก็บแล้ว
อันนี้คือได้รับแล้วเหรอ
ก็ช่วยช่วยกันสิไอ้เหี้ย
ได้รับได้ละ
เรียบร้อยเอ้ยได้เงินโอ้โหเงินหมื่นสาม
อุ้ยได้เยอะเกินเอาหัวกะโหลกเก็บไว้หัวกะโหลกเก็บไว้หัวกะโหลกเก็บไว้
เก็บไว้เก็บไว้โอ้แล้วจอดเรือสักไกลเลยอ่ะ
อืมตัวใหญ่เหรอ หืม โอ้โหได้เรื่อยๆชี้ได้เยอะจัง ชั่วโมงหน่อยชั่วโมงหน่อย
มี มีเงินเท่าไหร่แล้ว
เออ
เหมือนก็กว่า
หมื่นสาม
เดี๋ยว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 หาเงินรอบก่อนอยู่นะใจเย็นนะ
กัปตันกัปตันขั้นเกาะเกาะเกาะนู่นนะมันมีอยู่นะไอ้ตรงข้างหน้า
เอ้ยมึงไม่อยากไป
ไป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 เดี๋ยวยิงให้
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอะไร
อะ
เกมแม่ไม่ไม่ดีไป
ตัว
<laughs> อะไรนะอะไรนะพูดว่าอะไรนะ โอ้ยเหี้ยแม่ง
โอ้มึงยิงจะหมดธรรมดาคือว่าไอ้
เหี้ย เออจบเหี้ย
เออ
ชั่วโมงมันโง่จัด
ไอ้บูมมึงจะยิง ยิงกูได้ยัง
ว่ามึงเก็บไอ้นี่มายัง
เหมือนที่ไม่ไม่ไม่
เฮ้ยมีมีสมบัติในเกาะนี่เหรอมีสมบัติในเกาะนี้มีสมบัติในเกาะนี้
ไหนไหนไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
มาดูมาดูมาดู ข้างหลัง
เลยนะ เฮ้ยสวย แต่ว่าอยู่กับมัน
หลาม Help me please Help me please
เออมีอยู่
ไปแล้วเจอสมบัติแล้ว
Help me please Help me please
อ๋อใต้เหรอ
ตันอยู่ไหนกัปตัน
ตาย
กู
เนี่ยมีมึงมึงมีมึงมาช่วยกูเป็นภาระกูเนี่ย กัปตันอยู่ไหน
มาช่วยกูกูอยู่นี่โดนผีลุมเนี่ยยิงมันอยู่เนี่ย
นี่เข้าหัวท่า กูอะไรกูอะไรห้าวอะไรมึงห้าวมึงห้าวปามีได้ไอ้สัตว์ไปไหนมึงไป
แดกกล้วยแม่มึงอะแดกกล้วยแม่มึง แดกกล้วยแม่มึงอะ
เออเป็นไง
นี
อ๋อนี่ไง
่
เอ้ยเชี่ยเจ็บ
เฮ้ยเหี้ยผี
เฮ้ย อ๋อเนี่ย quest สำเร็จแล้ว
ไอ้ที่มันอยู่ตรงไหนวะเชี่ยมันไปหลบมุมไหนวะเนี่ย
มันอยู่ไหนอะกัปตัน
กูก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกูถือมีดขึ้นมาปาแล้วแม่งได้เลย เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เอ้ามึงก็
กูเลยระเบิด
ก็เห็นอยู่มึงก็วิ่งไป
ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกู
ไอ้เหี้ยกูเหลือจะเชื่อ
กูจะเข้าไปแทงไอ้เหี้ย แม่งระเบิดพอดีเลยโคตรเวรอะ
เป็นอยู่
เดี๋ยวยัง ชิบหายชิบหายมา เอ้ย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 มีผีมีผีมีผี
ฮะ
ว่าผีมัน
มันบอกว่า
ขอมาช่วยกูก่อนมันมีผี
ทางทิศเหนือ
มึงช่วยกูก่อนเพื่อน help me please
เฮ้ย เฮ้ย
help me please มันมีผี
กูช่วยอยู่กูช่วยเอ้ยเหี้ย
กูเจอแก๊งแพงเลยนะ
ไอ้ ไอ้บูมอยู่ไหนอะ
ตายแล้ว
เชี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยผีโคตรฮาเลยสัส
อ่ะ มาดิวะมาดิวะ หรือว่าเราอยู่ที่นานเกินวะผีมันจะพอ
มันน่าจะแบบว่าเกมนี้มันน่าจะแบบสุ่มเกิดมั้งแบบว่าสุ่มเกิดไปเรื่อย
One hour later.
ๆเดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วที่มึงมามันถูกถูกจริงไหมเนี่ย
รู้
มึงรู้ได้ไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาก็สั่งให้
เรียน
ไม่เห็นที่กูถือวะ <laughs> ปืนใหญ่อะ อ๋อขายให้นี่ได้ อ้าวขายได้ด้วย เอ้าเฮียขายขาย ถูกได้ตังค์อะสองร้อยห้าสิบเอง
What the fuck
<laughs> เฮียหลับแล้วเหรอ
ฝันดี
สวัสดีเจอกัน
ฝันดีฝันดี